สวัสดีครับผมปัดสิโทสาวอีสานพี่เขาเห็นในหม้อนี่พี่ก็ตกใจคืออย่างไรสาวอีสานนะ
โอ้ย มาเป็นตาย้านแท้ละ
อ้าวสาวอีสานไปดีพี่ไปไหน
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวเหนือสาวอีสานมาแล้วครับเนยสาวอีสานเนาะ
อืม
วันนี้เห็นหม้อแกง วัตถุดิบพวกพี่เขาต้องเลยคลิปนี้ คือคลิปการทำอาหารเนาะ
อืม
แต่เป็นอาหาร
ภาคเหนือ
เหนือ ภาคเหนือนะครับ ที่พี่เห็นในหม้อนี่คือ เนื้อวัว หรือว่าเนื้อนะสาวอีสานเนาะ
ถ้าพี่ๆคนไหนบ่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ขอโทษขออภัยหรือว่าเปลี่ยนเป็นเนื้อ
เป็นหมู
เป็นหมูเป็นไก่ก็ได้เนาะ
ไก่ อืม
เนี่ยครับวันนี้สาวอีสานก็บอกเดี๋ยวจะมา แกงเนื้อวัวใส่เนี่ยสาวอีสานเนี่ย
คะน้าเกาหลี
คะน้าเกาหลีที่จริงคะน้าเกาหลีนี่ก็จะเปรียบเหมือนกับ อย่างสาวอีสาน
ที่จริง
ผักกาดหินนั่นนะสาวอีสานนะ
ประมาณนั้นแต่เกาหลีก็มีผักกาดหินเหมือนกันนะแต่คะน้าเกาหลีเนี่ยเขากินดิบเลยจ้ะ
มันอร่อยเพราะนี้มีดอกความพี่น้อง
อืม เออกินดิบเลย
แล้วมันถูก
อืมพี่ๆบางคนก็จะบอกว่าทำไมถึงไม่แกงใส่ผักกาดไปเลยเนี่ย ช่วงนี้นะจ๊ะ ในเกาหลีใต้นี่ คะน้าจะถูกกว่าผักกาด
มันเป็นกึ่งคะน้ากึ่งผักกาดอย่างก็สายสันเขาเรียกกันนะผักกาดอย่างก็บ้านเบ้าเหนือเรียกกันนะ
อืม กวางตุ้ง
ผักกาดกวางตุ้งหรือผักกาดดอกกันนะ
อืม
กึ่งกันนะสายสันเนาะ
มันก็จะมีขมนิดนึงแต่ก็บ่ขมเกินไปจ้ะแล้วก็จะบ่มีกลิ่นฉุนหรือกลิ่นฉิวเหมือนผักกาดหินเนี่ย
เราบอกได้เลยว่าราคามันถูก
อืม
ถุงใหญ่ๆถุงแต่ละสัน
จากผักกาดถุงนึงเนี่ยจะ2,900วอนเนาะแต่เนี่ยแค่ถุงละ1,000วอนจะ25 บาทนี่นะ
แม่นอยู่
อืม
ก็เลยจะเอามา ใส่ เนื้อแกงเนื้อวัวมีเครื่องในมีตับมีปอดมี30กีบมีม้ามในสาวสารเนาะ
อืม
ตอนนี้นะครับวัตถุดิบกับพี่เขาเห็นในโต๊ะนี่ละเดี๋ยวมาไหนวัตถุดิบก่อน ถ้าพี่เขา ไม่ใช่คนเหนือหรือคนอีสานคนภาคใต้ก็ลองทำกินดูเนาะ
ลองทำกินดูจะวัตถุดิบสามารถหาได้
ที่ว่า หรือว่าทำอาหารไม่เป็น
อืม
มาดูวิธีการทำของสาวอีสานเลย
สาวอีสานขอนอกเรื่องหน่อยนึงจ้ะ
ว่า
มีเนาะมีน้องแก้วน้องแก้วก็เป็นแฟนคลับที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานนี่แหละอยู่สวิตเซอร์แลนด์น้องแก้วแชร์ความรู้ด้านนี้มาใน
ครับ
Facebook เนาะสาวอีสานก็ได้เห็นว่า
ครับ
ถ้าเป็นผักเกิดขึ้นตามฤดูกาลให้เฮากับที่ผักที่ ผักผลไม้บ่ได้เกิดในฤดูกาลแต่มีขาย ให้เฮาเลือกกินผักและผลไม้ที่เกิดในฤดูกาล
เน่นอยู่
สารพิษจะได้บ่เยอะทำไมผลไม้หรือผักที่นอกฤดูกาลถึงมันมีขายตลอดคือเขาต้องใส่สารใส่เร่งฮอร์โมนอย่างเยอะแยะมากมายอันนั้นคือมันมีสารพิษหรือสารที่ตกค้างในพืชผักผลไม้แต่ถ้าเกิดในฤดูกาลจะได้ทั้งราคาถูก
อ๋อ ถูกต้องอ่ะ ใช่แล้ว แม่นอยู่
แล้วก็แค่ใส่ปุ๋ยใส่หยังเติมไปผักมันก็จะงามใน
มันเป็นฤดูกาลของมันที่มันจะออกเนาะ
ประมาณนั้นจ้ะ
เหมือนคนท้อง คนท้องก็จะ9 เดือนวันนี้แม่นบ่
อืม
แม่นบ่ถ้าคนบ่ค่อยสมบูรณ์หรือนี่อะไรก็ได้นี่เหมือนผลไม้
ประมาณนั้นเนี่ยสาวอีสานก็เลยมาแชร์ว่าได้ราคาถูกด้วยแล้วก็
ตามฤดูกาล
สารพิษบ่มีจะตามฤดูกาลให้เลือกกินผักผลไม้ตามฤดูกาลบุยเป็นการเป็นงาน
มาสาวสารไล่วัตถุดิบแน่มีอย่างแน่วันนี้นี่แน่ๆก็มี
อันดับแรกก็ต้องมีเนื้อจ้ะ
ครับ
บ่กินเนื้อก็คือตามใจพี่ๆเลยจะใช้เนื้อหมูเนื้อไก่ก็ได้
เนื้อหมูก็ได้ ไก่ แต่แกงเหมือนกันนะสาวสารเนาะ
วันนี้ใช้คะน้าเกาหลีจ้ะ เกลือ
เกลือ
ชูรส
ครับ
รสดีกะปิ
โอ้
พริกแห้ง
ที่จริงถ้าแกงบ้านสาวอีสานมีแม่นบ่ เพิ่นเรียกว่าอ่อม
ออมเนื้อ
ใส่ผักกาดนะติ
แต่ใส่ปลาร้าจ้ะ
อ๋อเปลี่ยนจากกะปิเป็นปลาร้านี่ละ
ภาคอีสานจะใส่ปลาร้า
คนอีสานหรือพี่เขาเคยทำใส่น้ำปลาร้าเปลี่ยนไปเป็นกะปิเนาะนี่ครับ
สำหรับคนที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานมีพี่หลายๆคนนะบ่กินปลาร้าก็มี
ลองเปลี่ยนใส่กะปิ
ใส่กะปิแทนจ้ะ
มีกะปิแล้วก็
พริกแห้ง
พริกแห้ง
น้ำปลา
น้ำปลา
ต้นหอม
นี่ก็มีต้นหอมผักชีนะอาจารย์เนาะ
ถ้ามีผักชีด้วยจะดีมากแต่ไม่มีจ้ะ
แล้วก็
กระเทียม
แต่ถ้าเปลี่ยนภาคอีสานนี่ ใส่อย่าง นี่ อ่อมเนื้อวัวใส่ผักกาดเนี่ยใส่อย่าง
มีผักกาดผักชี
ชีลาว
ผักชีลาวนะแล้วก็
อ๋อใบมะกรูดดิ
ผักอีเลิศนะจ๊ะ
ใบมะกรูดมีบ่
ไผ่ชะพูนะใบมะกรูดตะไคร้
อ๋อ นี่ละมันแตกต่างนี่ละนี่
ใส่ทุกอย่าง
มาอาจารย์ลุย มาแล้วครับ
แต่มันจะขาดอย่างนึงนะถ้าวัตถุดิบของทางภาคเหนือจริงๆพี่ๆก็จะบอกว่าทำไมไม่มีน้ำมันพืช
แม่นเด้อ
เพราะว่าครอบครัวอื่นหรือจังหวัดทางภาคเหนือจะส่วนมากจะคั่วผัดกับน้ำมันพืชก่อน
ใช่
แต่สาวอีสานบ่ชอบจ้ะ
พอจะเอาน้ำมันใส่หม้อก่อน แล้วก็พริกเอาเนื้อวัวไปเจียวให้มันหอมแต่สาวอีสานจะบ่ค่อยกินน้ำมันเท่าใด
แล้วก็เจียวกับกระเทียม สาวอีสานบ่ใส่น้ำมันจ้ะ
น่าสาวอีสานทำแบบใด โขลกพริกก่อนดิ
อันดับแรกเลยก็ต้องโขลกพริกจ้ะ แค่นี้จ้ะเนี่ย พริก อุ้ย เผ็ดบ่
เอาพอเหมาะไอ้อาจารย์เดี๋ยวรอเหลืองแอมโดดๆเอา ลองทำกินดูเนาะบางครั้งพี่เข้ามาติดตามใหม่ ก็ยังไม่เคยลองทำอาหารเหนือนะสาวอาจารย์เนาะลองทำเลย มีแค่3อย่างครับ
กะปิชอบเยอะก็ใส่เยอะจ้ะ เอาตามที่เราชอบ
ในครกนี่ก็จะมี
มีแค่พริกแห้งกระเทียมกะปิ
แค่นั้น
ถ้าบางคนอยากใส่เพิ่มหอมแดงก็เพิ่มได้เลยจ้ะ
ถูกต้อง
แต่อีกบางครอบครัวขนาดหมู่บ้านเดียวกับบ่าวเหนือนะจ๊ะภาคเหนือเหมือนกันบางครอบครัวจะใส่มะแขวนด้วยนะ
แม่นอยู่ยิ่งขอโพสมันเหนือกระใส่ นะเราจะตามข้างหลังนี่ไปตั้งเลยบ่สาวอีสาน
ตั้งเลย
นี่ครับเอาไปตั้งไว้ก่อนรอไว้ก่อนเลย
เปิดแก๊สเลย
เขาต้องคั่วให้น้ำเนี่ยครับน้ำในอย่างเหรอ ในเนื้อ ให้มัน
ให้เนื้อออก
ออกให้มันออกมาครับ
น้ำออกจากเนื้อ
ตอนนี้ก็โขลกไปเลยนะอาจารย์เนาะ
จะโขลกไปเรื่อยๆเลยจะเอาแหลกมากแหลกน้อยตามความพอใจของแต่ละคนเลยจ้ะ
เรียบร้อยแล้วครับนะ
นี่จ้ะ เอาเล่นตามที่เขาชอบ
นี่ครับน้ำจะออกช้ำๆเนื้อสาวสารเนาะ เรียกว่าน้ำจากเนื้อ
น้ำจากเนื้อ
น้ำเลือดน้ำเนื้อน้ำนี่มันออกมา เอาพริกลงไป พัดไปคั่วครับแล้วนี่อย่างไรสารนะ
เอา
โอ้
บ่าวเหนือเขาจะแอมกับแกงจ้ะ
ขอแนะนำนะครับต้องมีพริกหนุ่มจีหรือได้พริกหนุ่มคั่วหรือพริกขี้หนูคั่ว
คั่ว สำหรับอยู่เมืองนอกต้องคั่วจ้ะ
มันจะออกหอม
แต่ถ้าอยู่ประเทศไทย ต้องจี
จี สายสารพิษแก๊สไปเลยครับ
ปรุงเลย
สายสารนี่ น้ำนี่เหมือนแม่นว่าไม่ใช่ว่าสาวสารน้ำเติมนะเนาะ น้ำเลือดน้ำ ที่ออกมาจากในเนื้อนะสาวสารเนาะ
น้ำออกมาจากในเนื้อจ้ะเพราะว่ามันก็ออกมาหน่อยนึงก่อนอยู่แล้วเพราะว่าสาวอีสานล้างเนื้อจ้ะล้างเนื้อจนสะอาดเลย อันนี้เขาก็ตั้งหม้อไว้สักพักแล้วมันก็เนื้อก็เริ่มสุกแล้วจ้ะก็ใส่เครื่องปรุงมาผัดเข้าหากันกับพริกเกลือนี่ก็เริ่มเข้าแล้ว เติมน้ำไปเลย
โอ้ยพี่น้องเลยนะ
น้ำถ้าไผ่ชอบกินน้ำแกงก็ใส่เยอะหน่อยถ้าไผ่ชอบกินน้ำ น้อยเดียวก็ใส่นิดเดียวขลุกขลิกก็ได้จ้ะ แต่สาวอีสานเป็นคนชอบกินน้ำแกง
แกงเนื้อวัว ใส่ผักคะน้าเกาหลีวันนี้
เกลือ
เติมเครื่องปรุงไปเลยครับ สูตรขายสูตรมันด้วยเนาะ
ชูรส รสดี น้ำปลากับต้นหอมกับผักนี้ไว้ใส่สุดท้ายจ้ะผักก็เอาพอแค่พอเขียวๆแล้วตอนนี้ปิดฝาไปเลยจ้ะ
ตอน ตั้งไปเลยเป็นบ่
ตั้งหม้อปิดฝาไปเลย ปิดฝาทิ้งไว้เลยเอาจนเนื้อ รอจนเนื้อสุกเขาค่อยมาดูผักอีกทีนึง
เดี๋ยวนี่ครับ ลูกโดดแอมนี่แหละโอ้ย โอ้สายสารเดือดบุบเลย หิวข้าวสายสารนี่ข้าวอ่ะ
มาก
ใส่ผักเลยเนาะสายสารเนาะ
จับเข้ากัน เฮียโลด ใส่หมดเลยนะ
ผัก ผักนี่ครับเอาแอมอย่างก็สายสาร
กินกับลาบกับอย่างได้ทุกอย่าง
ลาบเจียวปุนโอ้แซ่บๆเนาะสายสารมันออก ขมนิด
คะน้าเกาหลีสามารถกินดิบได้เลยจ้ะ
ๆ ก็แค่นี้นะสายสารเนาะ
แค่นี้เลย
เหมือน ตามขั้นตอนเลยนะครับ
สาวอีสานจะบ่ทิ้งไว้นานจ้ะเอาแค่มัน ลวกใบนิดเดียวก็พอเพราะว่าปกติคะน้าเกาหลีก็กินดิบอยู่แล้ว สาวอีสานจะชิมเลย
พี่น้องเลย สายสารชิมเลยเด้อ หิวข้าวหมากไม้เลยสาวสารนี่
แซ่บเลยดิ
แซ่บก็พอแล้วสาตักเลย
จะสูตรเจ้าแม่สาวอีสานจะใส่น้ำปลาขั้นตอนสุดท้ายให้หอม
ให้มันหอมให้มันนัว ถ้ามีเลือด ใส่อีกยิ่งโคตรเลยนะสาวอีสานเนาะ
ถ้ามีเลือดจะข้น
จะกระตักเลยครับหิวเข้าแล้ว สาวอีสานริมใส่อะไรอะ เราใส่ตอนไหน
ใส่แล้วก็โรยตอนข้างบนพอ คือในกรณีนี้ที่บ่าวเหนือสาวอีสานจะตักแกงเลยเพราะว่าเนื้อหัวเนื้อที่แกงอยู่เนี่ยมันสุกแล้วจ้ะ
มืด
แค่ใส่ผักลงไป
แกงไว้นานแล้วครับ
คะน้าเกาหลีก็สามารถกินดิบได้เลยเขาก็
มีต้นหอมผักชีก็ใส่ไปเลยเนาะ
ใส่ไป ใส่ไปเลย
สาวๆนี่ ถ้าเป็นบ้านเนื้อแกงช่วงเกี่ยวเข้า เนาะ ปลูกนาเนี่ยครับ
ลงแขก
ลงแขกปลูกนาปลูกอย่างสุดยอดเลยนะพี่น้องเลย แต่จริงถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนก็คือเนื้อวัวมันแพงนะสาวๆเนาะ ก็เลยหาผักก็มาใส่
ก็เลย
เป็นดัดแปลงถ้าแกงแต่เนื้อวัวก็จะพอกิน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งญาติพี่น้องเขามาช่วยเขาก็ให้พี่น้องเขาได้กินดีๆเนี่ยจักหน่อย
ได้กินเนื้อกินอย่าง
ธรรมดา
ว่าน้ำลายไหลพร้อมตอนหิวเข้า
สาวอีสาน
เขาบอกสาวๆกินหมดอ่ะ
นี่นะ
ป๊าดถ้วยเบลิ่มเทิมเลยเนาะ
มา
แค่นี้เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยแค่นี้แล้วครับ หรือเอาแกงผักกาดเท่าพี่เขามีเนื้อหมูเนื้อหมูแทนเลยก็ได้
อืม
ไม่ต้องไปเปลี่ยนอย่างไรครับวิธีทำเหมือนเป๊ะเลยเนื้อไก่คือกันนะสาวๆเนาะเนื้อไก่เนื้อหมูก็เหมือนกันวิธีทำเหมือนกันเป๊ะครับเปลี่ยนแค่เนื้อเท่าพี่สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อเนาะ ก็แค่นี้แหละครับวิธีการทำแบบง่ายๆ สูตรสาวอีสานเนาะแต่เป็นอาหารเหนือมันมีผักอย่างแอม อ้าวสาวอีสานชิมเนี่ยผักซัว
กินผัก
ผักมันไม่อยู่แล้วเอากินดิ
เอาเพราะว่าปกติเรากินดิบอยู่แล้ว
ไม่ได้กินกับอะไรข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
นะครับจะติดตาม คลิปกันตอนกินนะสาวอีสานเนาะเดี๋ยวจะแยกเป็น2คลิป
อืม
วิธีทำคลิปหนึ่ง
อืม
วิธีกินก็มานั่งคุยกันอีกคลิปหนึ่ง
อืม
ว่าทำไรไหลเอาสาวอีสานฟังเนี่ย
ก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามดูคลิปให้กำลังใจบ่าวเหนือสาวอีสานมาตลอดรักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกๆวันคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกๆคนค่ะ
ครับสวัสดีครับผม